Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to increase 15 Thai words and Thai sentences about the Vegetarian Festival in Thailand. If you would like to eat vegetarian food or if you want to attend this festival in Thailand, you should know these words in this video. I think that they are so useful for you guys who are learning the Thai language. เทศกาลกินเจ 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 มีระยะเวลา 9 วัน เทศกาลกินเจ มีระยะเวลา 9 วัน เทศกาลกินเจ means Vegetarian Festival. มีระยะเวลา means last for. 9 วัน means 9 days. อาหารเจ อาหารเจ ฉันทานอาหารเจ ฉันทานอาหารเจ ฉัน means I. ทาน means eat. อาหารเจ means vegetarian food. เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ ฉันงดทานเนื้อสัตว์ ฉันงดทานเนื้อสัตว์ ฉัน means I. งดทาน means don't eat. เนื้อสัตว์ means meat. ชุดสีขาว ชุดสีขาว คนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมเทศกาลนี้ แต่งกายด้วยชุดสีขาว คนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมเทศกาลนี้ แต่งกายด้วยชุดสีขาว คนส่วนใหญ่ means most of the people. ที่เข้าร่วม means who join. เทศกาลนี้ means this festival. แต่งกายด้วยชุดสีขาว means dress in white color. ธงสีเหลืองแดง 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 เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลกินเจ ธงสีเหลืองแดง เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลกินเจ ธงสีเหลืองแดง means the yellow and red flag เป็นสัญลักษณ์ means be the symbol ของเทศกาลกินเจ means of the Vegetarian Festival วัดจีน วัดจีน ผู้คนมักรับประทานอาหารเจ ที่วัดจีน ผู้คนมักรับประทานอาหารเจ ที่วัดจีน ผู้คน means people มักรับประทาน means usually eat อาหารเจ means vegetarian food ที่วัดจีน means at the Chinese temple เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลอง เทศกาลกินเจ ได้จัดเฉลิมฉลองทั่วประเทศไทย เทศกาลกินเจ ได้จัดเฉลิมฉลองทั่วประเทศไทย เทศกาลกินเจ means Vegetarian Festival ได้จัดเฉลิมฉลอง means be celebrated ทั่วประเทศไทย means throughout the entire country in Thailand ทำร้ายคนหรือสัตว์ ทำร้ายคนหรือสัตว์ ผู้คนไม่ควรทำร้ายคนหรือสัตว์ใดๆ ในช่วงเทศกาลกินเจ ผู้คนไม่ควรทำร้ายคนหรือสัตว์ใดๆ ในช่วงเทศกาลกินเจ ผู้คน means people ไม่ควรทำร้าย means shouldn't harm คนหรือสัตว์ means animal or person ใดๆ means any ในช่วง means during เทศกาลกินเจ means Vegetarian Festival กิจกรรมทางเพศ กิจกรรมทางเพศ การงดเว้นจากกิจกรรมทางเพศ เป็นกฎสำหรับเทศกาลกินเจ การงดเว้นจากกิจกรรมทางเพศ เป็นกฎสำหรับเทศกาลกินเจ การงดเว้น means abstaining จากกิจกรรมทางเพศ means from sexual activities เป็นกฎ means is the rule สำหรับ means for เทศกาลกินเจ means the Vegetarian Festival ย่านคนจีน ย่านคนจีน เยาวราชหรือย่านคนจีน เป็นหนึ่งในสถานที่ขายอาหารเจ ที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพ เยาวราชหรือย่านคนจีน เป็นหนึ่งในสถานที่ขายอาหารเจ ที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพ เยาวราช is a Thai word หรือย่านคนจีน means or Chinatown เป็นหนึ่งในสถานที่ขายอาหารเจ means is one of places to sell vegetarian food ที่มีชื่อเสียงที่สุด means the most famous ในกรุงเทพ means in Bangkok คนไทยเชื้อสายจีน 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 เข้าร่วมเทศกาลกินเจเสมอ คนไทยเชื้อสายจีน เข้าร่วมเทศกาลกินเจเสมอ คนไทยเชื้อสายจีน means Thai Chinese people เข้าร่วม means attend เทศกาลกินเจ means Vegetarian Festival เสมอ means always ถั่วเหลือง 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 และผลิตภัณฑ์ทดแทนโปรตีน ถูกนำมาใช้แทนเนื้อสัตว์ในอาหารเจ ถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์ทดแทนโปรตีน ถูกนำมาใช้แทนเนื้อสัตว์ในอาหารเจ ถั่วเหลือง means soybean และ means and ผลิตภัณฑ์ทดแทนโปรตีน means protein substitute products ถูกนำมาใช้ means be used แทนเนื้อสัตว์ means to replace meat ในอาหารเจ means in vegetarian dishes ประพฤติตนให้ถูกต้อง ประพฤติตนให้ถูกต้อง ผู้คนต้องประพฤติตนให้ถูกต้องทั้งกายและใจ ผู้คนต้องประพฤติตนให้ถูกต้องทั้งกายและใจ ผู้คน means people ต้องประพฤติตนให้ถูกต้อง means have to behave correctly ทั้งกายและใจ means both physically and mentally ราคาผัก ราคาผัก ราคาผักจะสูงขึ้นในช่วงเทศกาลกินเจ ราคาผักจะสูงขึ้นในช่วงเทศกาลกินเจ ราคาผัก means the price of vegetables จะสูงขึ้น means will be higher ในช่วง means during เทศกาลกินเจ means Vegetarian Festival ดีต่อสุขภาพ ดีต่อสุขภาพ อาหารเจ ดีต่อสุขภาพของเรา อาหารเจ ดีต่อสุขภาพของเรา อาหารเจ means vegetarian food ดีต่อสุขภาพ means be healthy ของเรา means for our health. Alright, you learn a lot of vocabularies today and many Thai sentences today. So if you would like to ask me any question about this festival or this video, you can leave your question in the comments. I will help you by giving my answer to you. Or if you would like to learn other topics about the Thai language, Thai culture, Thai people, Thai food, or everything about Thailand, please leave your suggestion in the comment too. I will bring your suggestion to make a video and teach you on my platform. So you can learn Thai with me almost every day because I will post a new video from Sunday to Friday. And you can subscribe my channel Learn Thai Happily and hit the bell icon for getting my notification when I post a new video. So ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผม พูดภาษาไทยกับผม และดูผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Learn Thai happily.